ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์โกแก่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ ฮัลโหลอาจารย์เป็นจังไหนน้ออยู่ดีสำบายบ่
เออสบายดีอยู่ครับ ครับเพิ่งจะมาจากเลิกงานมา
บ่ จ้ะบ่ได้พ้อกันโดนนี่เนาะจ้ะ
ไปทำงานครับ ครับ โอ้สามสี่งวดแล้วครับ
แม่นค่ะเป็นจังไหนค่ะบ่ได้เห็นกันโดน
งวดที่แล้วอันมันก็ออกย้อนหลังที่ผมให้ไปศูนย์ศูนย์หนึ่งมันออกเมื่อกี้นี่ก็สี่ศูนย์โอ้สี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันออกที่เนี่ย แต่เลขผมให้ไปสุดแต่แรกแรกแต่ตอนนั้นมันออกย้อนหลัง
ยังคนตัดขาเลย
ผมให้ไปแปดเก้าเลขล่างแต่มันบอกออกมันออกกันสองเก้ากี่เนี่ย
ครับ
แล้วในชุดใหม่นะชุดใหม่ชุดนรกแตก
โอ้ยคือว่าเป็นตะหมานแต่อาจารย์
เหมือนเดิมนั่นแหละ ชุดนรกแตกมันจะมีมีแปดชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามคนอาจารย์นรกแตกจังไดเขาว่านรกแตกนี่ครับ ได้มาจังไดครับ
อันผมตั้งชื่อขึ้นเองครับชุดนรกแตก
โอ้
คือใจอย่างซื้อน้ำพริกเนาะน้ำพริกนรกแมงดา
ครับ
อืม
ครับ
มันแตกเด้
นรกแตกนี่แสดงว่าผีย่านตัวนี้
ครับ <laughs> ผียามนรกแตก
อืมขังไว้ก็ว่าอยู่ผีแตก ผีออกไปทุกทุก
ครับ ครับญาติปัญญายมมาบาทหมดละ
ครับ
ชุดนรกแตก
ครับ
นี่ มันได้จังสี่เนาะ
มันมีแปดฟุตครับ
ค่ะ
จักงวดแล้วอาจารย์แต่เฮาบ่ได้พ้อกันเนาะบ่ได้พ้อกับน้องเบล
โอ้มันสี่งวดแล้วบ้างเนี่ย
สี่งวดโอ้เดือนหนึ่งแล้ว เดือนกว่า
ครับ
สี่งวดว่า
สองเดือน
สองเดือน ไปจังไดมาจังไดล่ะอาจารย์คือเงียบคักแท้
ส่วนนี้ก็ไปทำงานครับทำงานนั่นอยู่ตามอำเภอนี่แหละ
ครับ
ทำงานตามโรงพยาบาลนี่แหละ
โอ
มันก็เป็นเวลาบ่ตรงกันเนาะ
้ อืม บางเที่ยก็ว่าง
ครับ
บางเที่ยก็บ่ว่างควบคุมเอาไว้เอาชุดนรกแตกอาจารย์โกแก่นครพนมเนาะ
ครับผม
อืมได้ยินกันมาจนคุ้นหูแล้วนะครับ สองปี
ครับ
ก็พ่อกันสองปีอยู่นั่นแหละถ้าผมจำบ่ผิด
อืม
แต่
กลับมาอีกครั้ง
แต่แต่ปีนี้อันที่อาจารย์ทายไว้ว่าสี่มันจะมาบ่อย
อืม ครับ
อืม
เหมือนเหมือนปีแล้วอันทายลวงหน้าว่าศูนย์จะมาบ่อยก็มาทั้งปีนะ
ค่ะ
ปีนี้จะทายล่วงหน้าไว้ว่าสี่จะมาบ่อย
สี่จะมาบ่อยมาจะข้างแล้วอาจารย์บันนี้
ที่ขยัน
อย่างน้อยต้อง อย่างน้อยก็ต้องเช็ดเทือแล้วครับ
มันมาสอง <coughs> สองแล้วบ่ครับนี่
มันมาหนึ่งครั้งมั้ง
โอ้หนึ่งครั้งเนาะสี่เกียรติเนาะ
มันของกับงวดแรก
ครับ
เอ้ยมันของกับสองงวดของ
อืม
ทีต้องมาถึงเจ็ดครั้ง
งวด
อย่างน้อยต้องมา
งวดที่ผ่านมากับสี่หนึ่งหนึ่งดิล่ะ
โอ้กันเวลาห้องก็ครั้งแรกเลย
สี่เลยครับ ทีหนึ่งหนึ่งก็
งวดก่อนกับสี่เกียรติเด้
ปีใหม่แล้วเนี่ย ครับมันเป็นปีใหม่แล้วเนี่ย
เออ
อืม
สี่เจ็ด
โอ้
เอ้ามันออกสี่เจ็ดบ่จำบ่ได้
วันที่อ่า วันที่หนึ่ง มกรา
สี่เกต
สี่เจ็ดใช่ไหม
มันมันมันออกสี่หนึ่งหนึ่งมาจีเนี่ย
เออเมื่อกี้นี่สี่หนึ่งหนึ่งแต่ว่า
จ้า
ครับ
มันสี่อยู่หลักร้อยผมบอกว่า
ครับ แต่ว่ามันไม่ติดสี่ไว้นะ
สายวิ่งสายลวดนี่คือสิโอเค อาจารย์มีวิ่งบ่
บอให้วิ่งหรอกครับกันงวดนี้บอให้วิ่งแต่รอบก็รอบหน้า รอบหน้าจะให้มีวิ่งมีเล็กวิ่ง
จับคู่ไปเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
จับคู่
ถูกครับ
มีแปดคู่เป็นบ่
เพราะว่ามันมันจะจะรวมทั้งเงินไทยลาวนอยและหุ้น มันก็รวมไปได้สี่อย่างไปไปไกลมดคุยากไหมครับ รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวฮานอยแล้วก็หุ้น
ครับ
มันไปได้ทุกครั้งครับ
โอ้ไปได้ทุกทาง
สุนรกแตกนะ
อื
ครับ
ม
คือชุดนรกแตกเนี่ยถ้าพี่น้อง FC เสียวไปเรียน
มันมันจะไปได้โยนเริ่มจากวันนี้ถึงวันที่สิบหกเนี่ย
ค่ะ เสียไปลงทุนเล่าวก็ได้
อืม
ไปลงทุนน้อยก็ได้
ครับ
ในในในแปดคู่นี่
ครับ ในแปดชุดไหมครับ
จ้าจ้าเอาบาทนี่ก็ย้อนละวันนรกแตกเนาะ
ครับ อืม
เมื่อกี้นี่ผมส่งมาทำแต่มันออกแล้วที่ผมจะให้ลงเนี่ยมันศูนย์หนึ่งหกจะออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ออกวันนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
มาจ้าอาจารย์พร้อมแล้วที่บาทนี่จ้า
ครับผม
จับคู่บนล่างเลยแมันบ่ค่ะ
บอมมาสามตัวเลยครับสามตัวตรงไปเลย
อ้าว
อ๋อ
ต่อไปสามตัว
สามตัว
หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
โอ้ยไอ
ครับ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าหกแล้วก็ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
ครับ แล้วก็เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
แต่เมื่อวานออกออกฮานอยไปแล้ว มันออกเก้าศูนย์ศูนย์
จ้า
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ครับ แล้วก็สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
แล้วก็แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง
ขีดเส้นใต้ที่สี่สองหนึ่ง
ขีดเส้นใต้สี่สองหนึ่ง
ครับให้เล่นเล่นรัฐบาลไทย แต่แต่เจ็ดหางนี่จะเล่นลาวไทยฮานอยก็ได้ แต่สี่สองหนึ่งจะเล่นไทยลาวนอยหุ้นไปด้วยก็ได้
ค่ะ
แปดหางนี่แหละ
ครับ
แต่มันจะสลับหมุนเวียนกันออก
อื อืม
บางบางหางออกออกแล้วมันก็ออกถึงสามรอบก็มีสามตัวตรงนะ
ครับ
ครับเหมือนผมมันลงคลิป
นี่
แต่ชุดนรกแตกชุดแรกตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่ผมลงให้กับน้องเบล
ครับ
ปรากฏว่ามันออก ผมให้สิบเอ็ดหางเนาะออกสามตัวหมดทุกหาง
ครับ
แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
มันจะออกวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ แล้วตัวต่อต่อต่อไปมันจะออกหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะจนครบ
อืม
จนครบสิบเอ็ดหางนะ
ครับสิออกเวียนไปจนครบแม่นบ่ครับ อันนี้อาจารย์ให้มาแปดหางแปดชุด
ครับแปดชุดแปดหางชุดสามตัวแปดหาง
อืม อืม
ให้ให้เล่นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอดวันที่สิบหก
ครับ
ลาวน้อยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ลาวน้อยไทยหุ้น
จ้ะลาวน้อยไทยหุ้น ส่วนสี่สองหนึ่งนี่สี่สองหนึ่งพิเศษก็มูแม่นบ่ค่ะ
มันจะไปได้หมดนะ ครับที่สองหนึ่งให้ไปกลับด้วย
จ้ะสี่สองหนึ่งนี่ก็คือ
คือรัฐบาลไทย
พิเศษก็มูมันมันมีเลขติดสี่แดน
อืม
อาจารย์ว่าสี่ขยัน
พอติดสี่เพราะว่า ผมว่าปีนี้สี่มันจะมาบ่อย
ค่ะสี่ขยันเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
กด ครับครับ
อืมสี่สองหนึ่งนี่ให้ตัดสี่สองสี่หนึ่งสองหนึ่งสองเออประมาณนี้เนาะจ้ะ
ครับ ครับประมาณนี้แหละ
อ๋ออ่ะมีแต่สามตัวแม่นบ่ค่ะอาจารย์สองตัวเฮาตัดเล่นอยู่ในนี่บ่
ถ้าเรื่องในนี่นะครับมีแต่สามตัวผมให้ส่วนมากมันจะออกสามตัวเลย
อ๋อ
เหมือน เหมือนที่ผมลงวันนี้ที่มันออกไปแล้วที่นี้นะมันผมให้ไปศูนย์หนึ่งหกที่ลงไปแล้วก็มันออกก่อนแล้วก็เลยอดจะไม่ไหวเมื่อวานก็ออกเก้าศูนย์แต่ผมลงไปในใบที่ทำไว้ก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ
ครับ แล้วแล้วที่เหลือที่เหลือ ที่เหลือยังไม่ออกก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือทุกครั้งวันเลยออก
อืม ออกออกมาเลยจากชุดกับอาจารย์ศูนย์ศูนย์เก้าออกหมู่บ้านนั่นบ่ครับ
ออกว่านี่ครับ
เออบัดนี้เมื่อนี้ออกมีมีตัวออกไปครับนี่
แต่ มันนี้มันออกกันศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหกมันบ่ครับ
อืม
ครับพันเราเฉพาะกิจว่าฮานอยเฉพาะกิจนะ
อ๋อ
อืมอย่าเฮ็ดแห้งเลยเดี๋ยวเออ อันนี้พี่น้องให้ฟังดีๆนะครับเด้อนี่คือ
แล้วมันก็ที่หมุนเวียนกันออกกันตลอดตลอดหมุนเวียนกันจนถึงวันที่สิบหกนะ
ครับ อันนี้คือเลขชุดสามตัวของอาจารย์โก๋แก่โมโมโมเมนสองตัวสามตัวมันจะเข้าให้ทั้งสามตัวเลย มันอาจจะหมุนสลับที่แม่นว่าอาจารย์
ครับผม
หรืออาจจะตรงก็ได้
อาจจะตรงก็ได้
ครับ
เหมือนเหมือนศูนย์หนึ่งหกวันนี้ก็ออกตรงๆเลย
ครับ
แต่แต่เมื่อวานออกตัวโต๊ดคือศูนย์ศูนย์เก้าของเขาเก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
แต่ที่มันยังเหลือไม่ออกก็สี่สองหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เก้าสองศูนย์หกศูนย์ห้ากับเก้าหกเก้าหนึ่งห้าหกเหลือยังไม่ออก
ครับออกไปแล้วสองคู่สองชุด
ครับออกไปเลยสองชุดแต่ว่ามัน
ยังเหลืออยู่หกชุด
มันมันจะอาจจะออกสองสามรอบก็มี
ครับอาจจะออกสองสามรอบก็มี
ครับ
นะครับ เอาอาจารย์ บัดนี้
ทวนตัวเลข
สองสองตัวสองตัวนี่คือสิบพูดถึงเลยเนาะ
ผมพูดถึงครับให้ตัดเล่นเองครับ
บ่พูดถึงนะครับ พี่น้องอาจจะว่าคือให้สามตัวครับแค่คือให้สามตัวเนี่ยอาจารย์มั่นใจว่า ชุดสามตัวนะครับ ไม่เล่นสองตัว
ครับ
หรือพี่น้องอยากจะเล่นสองตัวก็สุดแท้แต่เนาะอาจารย์เนาะ
ชุดครับ
ตัดไปเล่นได้
อยากเล่นสองตัวกับตัดเล่นเอาครับ
ค่ะ
ครับ แต่จุดประสงค์
บางทีเหมือนเหมือนผมให้กันหกเก้าหกนั่นคือเก้าหกเก้าก็อาจจะออกเก้าหกหรือหกเก้าก็ได้นะ
ครับ แต่ว่าจุดเด่น
บาง บางทีก็ออกออกสามตัวตรงเลยบางทีนะส่วนมากมันจะออกสามตัวตรง
ๆครับ คือคือจุดเด่นๆอาจารย์เน้นมาสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เน้นชุดสามตัวเลย อาจารย์เอาบานี่ให้รับมานี่ทวนตัวเลขแล้วก็ขอลงขอจบคลิปนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าสำหรับ
ขอให้ FC จงโชคดีนะครับ ไปพบกันนาน
เดี๋ยวขออนุญาต
คิดถึงทุกคนครับ
อาจารย์ขออนุญาตทวนตัวเลขแป๊บ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์โก๋แก่ชุดนรกแตกนะคะ มีแปดชุดเนาะค่ะให้มา
ครับครับให้ไปแปดชุดครับ
ค่ะมีหนึ่งห้าหกศูนย์หนึ่งหก
หนึ่ง
เก้าหกเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์สี่สองหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ค่ะ
ครับ.